บูรณาการค่อนข้างเร็ว
ปรับแผนคือทางขวาเนี่ยเราใช้วิธีตัดเหล็กก่อนแล้วเอารถไปสกรรม ทางซ้าย นะแล้วพอสกรรมเสร็จก็ เดี๋ยวก็ย้ายมันทางขวาแล้วก็ไปตัดเหล็กทางซ้าย เพราะเหล็กเป็นตัวทำให้ช้านะ โอ้โหมีทั้งทหารเรือด้วยนะเนี่ย ร่วมกตัญญู หน่วยตัดเหล็กก็มีทหารเรือมาด้วยเนี่ย
อันนี้เป็นชุดใหม่ที่ขึ้นมาครับเก่งมาก
ตัวตัดเหล็กนี่นะ เรามีกี่มี4 station ไม่เหรอตัวตัดเหล็ก ตัดเหล็กมันต้องมีตัวการ์ดเนี่ยมาอยู่ประจำไง แล้วด้านนอกก็โกยหน้าดูเลย นี่ก็เหมือนกับเป็นหลุมใช่ไหมตรงนั้นอ่ะ
พอตรงนี้เหล็กเริ่มโล่งก็คือถึงย้ายไปฝั่งนี้ คนตัดเหล็กก็ย้ายไปฝั่งนี้
เมื่อกี้ก็เจอหนึ่งร่างใช่ไหมเต็มๆเลยนะ
แล้วเดี๋ยวก็จะเจอ
มีไหม
ครับ
แถวนั้นใช่ไหม
ตามแผนหมดแล้วอาจารย์
แต่ที่นี่คือส่วนใหญ่เวลาก่อนจะเจอร่างก็จะได้กลิ่นก่อนนะเพราะว่าพอเราเปิดขึ้นมาถ้าเป็น ผู้ที่เสียชีวิตแล้วก็อาจจะมี กลิ่นก็จะพอรู้ได้บ้างนะจากคนที่ปฏิบัติงาน
ตอนนี้กำลังค้นหาเพิ่มเติมครับผม
เจอชิ้นส่วนเนี่ยถุงมาเนี่ย
ครับอันนี้จะเป็นชิ้นส่วนครับส่วนล่างเนี่ยครับขึ้นเอาไปเข้า PVI แล้วครับท่านครับ
ขึ้นไปแล้วเมื่อกี้ ตามสบายนะช่วยเขาส่องหน่อย
วันนี้ ที่เจอก็เป็นร่างนี่เป็นวันแรกครับ
เมื่อกี้เต็มๆเลยนะเมื่อกี้ผมเดินเข้ามาเห็นแบบ
ใช่ครับเป็นร่างสมบูรณ์นะครับผม
ตรงนั้นเจอเหรอตรงนั้นอะ
อันนี้จะเป็นชิ้นส่วนครับผม
ตรงเนี้ย
ใช่ครับที่เจอ
เห็นไอ้กลุ่มเนี้ยที่ชี้เลเซอร์อยู่อ่ะ
เนี่ยครับ แต่อันนี้จะเป็นชิ้นส่วนครับ
อ๋อ เป็นชิ้นส่วนใช่ไหม
ใช่ครับผม
เศษกะโหลกเหรอ เกษตรผม แต่ไม่เจอตัว
ขึ้นไปแล้วหนึ่งร่าง
อ๋อ เรียบร้อยกลับสู่ฐาน ได้เครื่องจักรลุยต่อ เฮ้ยนั่นมันนั่งบนรถได้เว้ยมันเก่งเว้ย